ฮัลโหลหนึ่งสองสามสวัสดีครับ อยู่กับผมโทโมนะครับ วันนี้อยู่กับเกมหนอนเหมือนเดิม โยโย่ เอ่อ แล้ววันนี้เราจะมา ทำให้ติดหนึ่งในสิบครับ หรือเปล่าอยู่อ่า น่าจะติดเลย โอ้ ของกินครับ ของกิน ของฟรี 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 ของฟรีผมกินหมด ของฟรีผมกินหมด ฟรีผมกินหมด ของฟรี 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 Hello surprise motherfucker oh yeah oh oh ว้าว อืม บอกเลยว่าของฟรี ของฟรี let's go let's go right let's go right let's go right let's go let's go let's go right อ่า ของฟรี ของฟรี let's go ของฟรี yeah yeah oh baby oh โอ้เออร้อน ตอนนี้เราอยู่อันดับที่สิบแปดครับผม ไอ้หาย เปิดมาถึงก็สิบแปดแล้วเมฟจริงๆเลย ขิงขิง ถ้าเราติดหนึ่งในสิบแล้วผมปิดคลิปเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ ให้มันได้อย่างนี้สิร้อน โอ้ อันดับสิบสี่แล้วครับผม สิบสาม เจ็ดเป็ดหมื่น มาถึงยังไม่ถึงห้านาทีก็หมื่น เราจะกระดึบกระดึบมั่วๆไปครับ ตอนนี้เรายังไม่มีจุดหมายครับ ขอหาจุดจุดที่มัน success ที่สุดครับ อ๋ออันดับแปดนะครับนะชื่อขึ้นแล้วไอ้เหี้ยลืมดูโอ้อันดับแปดนะครับเย็ดเป็ดไอ้เหี้ยติ๊กตั้งใจเล่นไปหน่อยขอโทษครับที่ไม่ได้พูด ไอ้เหี้ย <laughs> เอาละครับ เรามาทำการ คิวตัวใหญ่กัน เฮ้ยไม่คิวดีกว่าแม่งใหญ่เกิน เราอันดับแปดพอแล้วครับ เราเมพพอแล้วหรือจะเอาที่หนึ่งดี โอ้เย่ที่เก้าแอบไหนเอ้าทำไมที่หกโอ้เยี่ยม โอ้โอ้โอ้ baby ฉันจะแค่เธอคิด และฉันก็ไม่ได้เหลือเยื่อใยโอ้เย่ โอ้เย่โอ้เย่ หมื่นกว่าแล้วครับผมหมื่นกว่าแล้วยังไงเอื้อ โอเคครับจบคลิปนะบัดนี้ครับนบัดนาวบ๊ายบายครับแต้มอยู่ที่หมื่นสี่อันดับที่หกครับผมลาก่อยบาย